อืม
บางร้านเป็นมาหนุ่ย ว่าจะไปยอมหลบมาล่ะ
ย่างย่าง กำลังเริ่มกำลังเริ่ม
อ่ะ
เอาไปทั้งสอง นี่ปได้มายามเกือบเดือน <laughs> เกือบ2-3 อาทิตย์พุ่นละพี่น้องถ้ามึงเด้อมันสิได้บ่ได้ ย้อนว่ามันบ่ค่อยได้ก็เลยบ่พากันมายามเอา เขาเกี่ยวข้าวออกเบิดแล้วเด้อค่ะตอนนี้ อากาศหนาวเย็นนำแหละพี่น้องช่วงมาหัน ก็เลยบ่ลงยามรอบเลย หนาวมื้อนี้ก็ยังหนาวเย็นอยู่คือเก่าล่ะหมานบ่น้อหมานๆแหน่เด้อปู่เอ้ย ยาหลายก็ได้บังหอยไปใส่บังลั่น โอ้มีดีดอยู่ป้าหยังล่ะเฒ่า ป้าหึง <laughs> โอ้ได้อยู่พี่น้อง <coughs> ได้ไปกินอยู่ มีงูตัวหนึ่ง ได้บักหอยหลายอยู่พี่น้อง บักหอยนี่เอาไว้ใส่บังลั่น หลายแต่บักหอย เสียงปลาติน หล่นอันที่สองพี่น้อง อันแรกเอางูมานำมันวะ ยี่หลีติเฮ้ย จักปลาจักงูพี่น้องเอ้ย งูประมาณ 2,000 โต โอ้ยเนาะ งูอีกแล้วพี่น้อง แต่ป้าอยู่ ถอยก่อน โอ้เจ็บเด้ อันนี้ป้าในหลอบอันแหลกเด้อพี่น้อง อู้ทางในแต่ป้าหลายอยู่เด้อ บ่มีบักหอยหน้าพอเม็ดเลย
หาเด้เขาตักไปหมดแล้ว เรียนตักของหอยเขา
มีกระปูตัวหนึ่ง มีงูตัวหนึ่ง งูหยังล่ะเถาเป็นตาย้านแท้ ปลาคอใหญ่ ปลากระเดิดปลาสลิดพี่น้อง นี่คือผลงาน เพิ่นมื้อนี้เด้อค่ะนี่พอได้กินได้อยากอยู่พี่น้องนี่ พอได้ต้มได้แกงอยู่ โอ้ปลาดุก แกงปลาดุกบ่มื้อแลงนี่ มาหมายที่สองแล้วพี่น้อง หมายนี่สิได้ปลาบ่ สิได้เอือบบ่สิได้รับประทานบ่น้ำ
ปลาตายเต็มเลย
ปลาตายเต็มเลย
ปลาขาวหน่อยตาย
เออเสียดายเนาะ เพิ่นบ่ลงมายามนะมันหนาวเพิ่นเลยบ่ลงมา หลายแห้งติเพิ่น อุ้ยยาขึ้นพวงลอง เสียดายเด้ ปลาขาวหน่อย ปลาขาวหม่นนั่นไหมพี่น้อง เสียดาย <laughs> พี่น้อง มันบ่มายาม โอ้ โอ้โอ้โอ้ เฮาก็สิขัดเอาแต่โตเป็นเด้อ เดี๋ยวมาหอยเอาอยู่ ใส่รอบ บักหอยก็เน่าเพราะบักหอย ขออนุญาตขัดป่าก็เด้อพี่น้อง อันที่สอง
โอ้ยกบตัวนึงวะ
เออไปถือถุงไปได้หอดกบ เบิดแน่งู ต้องหักขาเลยเด้อเว้ย ปล่อยหินถิ่มเลยนะโอ้กบตายบ่ มีแห้งเต้นหลายเต้นมา2 อาทิตย์ เดี๋ยวปลาสลิดนำเด้อพี่น้อง นี่ สิ่นจอย ปนกบ ปลาสลิด บักหอย บักหอยประมาณ10 โลพี่น้อง เสร็จสิ้นภารกิจของเฮามื้อนี้พี่น้อง ยามลอบ เอาใส่ไว้คืน เหลืออีกไม้หนึ่งค่ะ เฮาบ่ไป มันใกล้โพด ขี้คร้านแบกถุงบักหอยแล้วว่ะ บักหอยมันหลาย อีกไม้หนึ่งมันใกล้เด้อค่ะ ก็ถือว่าพอได้กินได้อยากอยู่เนาะมื้อนี้ คลิปนี้ก็สิจบลงส่ำนี้ละค่ะ สั้นๆ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ อ้าวพี่น้อง ขัดบักหอยนาออก โอ้ย ขัดบักหอยนาว่ะ ขัดบักหอยเชอรี่ออก เหลือปลา ได้กบนำเด้อจ้า สำหรับมื้อนี้ หลายคัก พอได้กิน นี่ก็เด็กน้อย เด็กน้อยก็จะมันมึงปลา เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยว พอได้กินอยู่พี่น้องเอ้ย